ค่ะคำถามแรกนะคะคุณยาย คุณยายอันกินข้าวได้เองบ่หรือว่าอันมีแม่เพิ่นป้อนหรือ
แม่ป้อนอยู่
แม่ผู้เพิ่นป้อนแม่นบ่
เออ
กินเองได้อยู่บ่ตักเข้าปากเองได้บ่
เพิ่นบ่ให้กินเพิ่นย้านมันเหี่ย
อ๋อ แม่เพิ่นป้อนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นขี้คร้านกวาดเพิ่นเมี้ยนเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะบัดที่นี้ยามอาบน้ำนี่ยายอาบเองได้บ่
บ่
แม่เฮ็ดให้แม่นบ่หรืออัน
แม่ตู้สิลูบให้
เช็ดโต๊ะให้เพิ่นเช็ดโต๊ะให้แม่นบ่
เช็ดโตให้อยู่คิดบ่อยากให้เขาเฮ็ดดอกมันหนาว
ค่ะ บัดที่นี่คุณยายลุกได้บ่ยามไปนั่งเก้าอี้หรือว่าลุกบ่ได้เลย
บ่ได้ไปจักเทื่อ
บ่ได้ไปจักเทื่อ
แม่อยู่กับไผก่อ
แม่นจ้ะ
มีแต่นอนกับนั่ง
ค่ะ บัดยามอยากเข้าห้องน้ำอยากปวดขี้ปวดเยี่ยวแหน่จั่งซี้คุณยาย อันเพิ่นเอากระโถนมาให้บ่หรือพาไปห้องน้ำ
เยี่ยวโลด
เยี่ยวโลดเยี่ยวใส่แพมเพิร์สโลดแม่นบ่
เยี่ยว เพิด
โอ้ค่ะบัดยามใส่เสื้อผ้าจั่งซี้อาบน้ำแล้วซอยตัวเองได้บ่หรืออันแม่เพิ่นใส่ให้เบิดซุอย่าง
เพิ่นแหล้วใส่ให้
เฮ็ดให้เบิดเนาะ
ใส่เองได้ก็ลุกไปโลดแหล้ว
แต่กี้แต่อันพัดป่วยมากะบ่ได้ไปไสขึ้นบันไดขึ้นหยังบ่ได้
บ่แล้ว
นอนอย่างเดียวแม่นบ่
นอนแต่จั่งซี้ตินอนนิ่งๆอยู่ซื่อ
ค่ะ คุณยายกั้นเยี่ยวได้บ่เวลาปวดเยี่ยวแหน่จั่งซี้หรือว่าเยี่ยวใส่แพมเพิร์สเลย
เหี่ยวจะเพิ่นเพิดเลยเขาให้เหี่ยวโลด
ค่ะถ่ายก็ถ่ายใส่แพมเพิร์สเลยได้แม่นบ่คะ
แม่นอยู่
เคลื่อนที่คุณแม่แม่ไปไสมาไสบ่ได้เนาะต้องให้พี่เขาช่วยตลอดนะครับเนาะแม่นบ่
แม่นอยู่
โอเคครับ
แต่ว่ามีหลงลืมวันเวลาบ้างไหมคะ
หลงลืมหลงหยังได้บ่
บ่จ้ะ
บ่ความจำยังดีอยู่เนาะแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
ไผยืมเงินจำได้เบิด
จำได้
ไผยืมเงินนี่จำได้เบิดแม่นบ่ถ้าเรื่องเงินกินข้าวยายนี่ยายกินได้ปกติบ่ได้กินเองอยู่บ่ ฮะ
กินบ่ได้
กินบ่ได้แม่นบ่
ย้านมันเหี่ย
อ๋อ ย้านมันเหี่ยแม่นบ่ ก็คือให้ลูกป้อนให้แม่นบ่
อืม
การกลืนการหยังกินได้ปกติ กลืนเองแม่นบ่ยาย
กลืนเอง
กิน
ต้องปั่นน่ะ
ต้องเป็นอาหารปั่น อาหารเหลวแม่นบ่
อาหารปั่น
อ๋อ ต่อไปด้านการขับถ่ายของยายนี่ ยายก็คือเป็นใส่
ใส่ค่ะ
ใส่แพมเพิร์สประจำแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ก็บ่มีลุกเองหยังไปเข้าห้องน้ำ ก็คือใส่แพมเพิร์สมาตลอดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ ตั้งแต่เราเป็นแล้วลุกบ่ได้เลย
สรุปการประเมิน ADL และ TAI ของคุณยายส่อง พรหมโคตร ผู้สูงอายุติดเตียง คะแนน ADL รวมทั้งหมด 2 คะแนน เป็นกลุ่มที่ 3 ติดเตียง คะแนน ADL 0-4 คะแนน คะแนน TAI จัดเป็นกลุ่มที่มีปัญหาในการเคลื่อนที่ กลุ่ม I Immobilize จำแนกเป็นกลุ่ม I1
มี 10 คำถาม ค่ะ อันยามคุณยายกินข้าวนี่ ลูกหลานแต่งมาให้นี่ คุณยายกินเองได้บ่
ก็กินได้นั่นล่ะเนาะ
กินได้ บ่ต้องมีไผซอย
บ่ แต่
กินเองได้อยู่เนาะ
กินเองได้อยู่
ค่ะ บัดอาบน้ำ
อาบ
หวีผมเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเบิด
เฮ็ดเองเบิด ค่ะ อันเวลาตื่นขึ้นจากบ่อนนอน อันไปเก้าอี้จั่งซี้ คุณยายมีไผซอยบ่ ปวดแข้งปวดขา ไปเอง
ไปเองก็ออกมาแต่ห้องพุ้น
โอ้
ห้องใต้ดินพุ้น
ห้องใต้ดิน
มันอยู่ในข้างๆ
ค่ะ ไปห้องน้ำยังสิอาบน้ำอาบหยังนี่ เฮ็ดเองเบิดบ่ หรือว่ามีลูกหลานซอยอยู่
เฮ็ดเองได้อยู่
โอ้
ซักผ้าซักแพรก็ซักเอาเองอยู่
โอ้
แต่ว่าเขาก็น่าลูกเฮ็ดให้กิน
นำบ้านนี้ใส่ไม้ค้ำไม้ยันบ่ เวลาคุณยายย่าง
คันไปแค่มีอยู่นะไม้ค้ำไม้ไผ่ ก็ย่านมันล้มก็เอาไปนำอยู่
ค่ะ แต่ว่าไปเองได้เนาะ
ไปเองได้
ใส่เสื้อผ้าจั่งซี้ ติดกระดอกกระดุมติดได้อยู่บ่
ติดได้อยู่นี่มัน
ลูกซอยอยู่บ่
ว่าสิแก้เอาอยู่เนาะ
อ๋อ
แต่กลางคืนก็ใส่อยู่ ใส่หมวกใส่หยังเนาะ
ใส่ได้อยู่เนาะค่ะ คุณยาย
ใส่ได้
ค่ะ บัดขึ้นบันได
ผมมีขึ้นบันไดขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปว่าอัน
อ๋อ ขึ้นได้เอง
บูชาพระ
ขึ้นได้เองเนาะค่ะ
พระมันอยู่ทางบ้านค่ะ
ขึ้นได้เอง
วันศีลวันพระขึ้นไปสวด ค่ะ ขึ้นไปบูชาดอกไม้ก็ลงมาสวดทางตาราง มันบ่มี
อาบน้ำนี่ลูกหลานซอยบ่ หรือว่าอาบเองเลย
บ่ อาบเอาเองหั่นล่ะเนาะ
อาบเอง ค่ะ คุณยายกั้นถ่ายได้บ่ หรือว่าบ่ได้
บ่ได้กั้นจักเทื่อ ถ่ายมันหอมบ่อยากถ่าย แต่ว่าได้กินน้ำ กินยาระบาย บ่กินยาระบายก็บ่กิน
แต่ว่าก็อดได้อยู่เนาะ คันไปหันมานี่
เหี่ยว
เหี่ยวนี่ก็กั้นได้เป็นปกติ บ่แม่นเหี่ยวเหี่ย บ่ใส่แพมเพิร์ส
บ่ได้เหี่ยว บ่ได้เหี่ยว เหี่ย
ค่ะ คุณยาย
แรกอะ ของคุณแม่นี่ ย่างขึ้นลงบันไดเองนี่ไปมาสะดวกอยู่เนาะครับเนาะ
ได้อยู่
โอเค แต่ว่าได้ใช้ไม้เท้าค้ำบ่ ยามขึ้นบันได
มีไม้จับขึ้นอยู่
โอ้ มีจับไม้จับราวเนาะครับเนาะ
จับนี่ขึ้นทางนี้ ตะวันออก มันดู มันขึ้นไปทางห้องพระ ขึ้นไปแต่ยามวันพระก็ขึ้นไปทำความสะอาด
บัดนี้ด้านจิตใจกับความจำ
เสื้อผ้าก็ซักเอง จิตใจนั่น แม่เป็นหมอลำ แม่ก็ลำอยู่เฒ่าซุมื้อ
ม่วน
ลำแล้ว ลำเรื่องผู้เฒ่า ลำเรื่องประวัตินั่นประวัตินี่ หรือบาปบุญคุณโทษ บุญศีลกินทานอยู่นี่หมด แต่ว่าซุมื้อเขามีแต่ลำซิ่งลำซัก เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เต๊ก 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 เต๊ก
ก็เรื่องวันเวลานี่แม่ก็ยังจำได้อยู่
จำได้อยู่ ลำก็ลำได้อยู่
อยู่เฮือนนี่ ลูกหลานขี้ดื้อบอกบ่ฟังนี่แม่สูนดุบ่
ก็บ่ค่อยสูนเนาะ เพราะว่าจาพระ จาพระไว้อยู่ มันก็บอกบ่ฟังแล้ว บ่เฮ็ดหยังมันก็เฮ็ด ว่าหดสวนซอยแม่ใหญ่นี่มันก็เฮ็ดอยู่ ลางมื้อลางมื้อก็บ่เฮ็ด
แต่ก็บ่ได้แบบ
บ่ได้สูนได้หาย บ่ได้ฆ่า บ่ได้ตีหลานจักเทื่อดอก
ครับ
มันก็ของเรียนอยู่ ป.4 ล่ะผู้อยู่นี่
จะเป็นด้านการรับประทานอาหาร การกินข้าวของเฮา แต่ละมื้อ ถามยายนี่ ยายนี่รับประทานอาหารเองต้องมีหยังคนซอยหยังอยู่บ่
บ่แล้วก็กินเอง
กินเองปกติแม่นบ่
ลูกมันก็เฮ็ดให้
อ๋อ นี่มีกลืนลำบากหยังอยู่บ่
บ่
บ่มีปัญหาแม่นบ่เรื่องกิน
บ่
ต่อไปจะเป็นด้านการขับถ่าย
มันเรื่องยากอีหลีดอก
ถ่ายนี่ปกติอยู่บ่ หรือหยังบ่ ต้องใช้หยังสวนอยู่บ่
บ่ได้สวนได้หยังดอก มันหั่ง มันก็ถ่ายตี 5 มันสิถ่ายโลดยาย
ยายเดินไปห้องน้ำเองบ่ หรือเขามีเอากระโถมาไว้ให้
เดินแล้วออกจากห้องน้ำอยู่
อ๋อ
ไปเดิน
บ่เลอะบ่หยังแม่นบ่ กั้นได้อยู่บ่
บ่
กั้นได้บ่
กั้นได้อยู่
กั้นได้อยู่ เดินไปเข้าห้องน้ำเองได้เนาะ บ่ต้องมีคนซอยมีคนหยังแม่นบ่
บ่ อยู่ผู้เดียว
สรุปการประเมิน ADL และ TAI คุณยายหัด มั่นวงศ์ ผู้สูงอายุติดบ้าน คะแนน ADL รวมทั้งหมดเป็น 20 คะแนน เป็นกลุ่มที่ 1 ติดสังคม ซึ่งมีคะแนน ADL 12 คะแนนขึ้นไป คะแนน TAI จัดเป็นกลุ่มที่ก้ำกึ่ง กลุ่ม B Border จำแนกเป็นกลุ่ม B5 สรุปการประเมิน ADL และ TAI ของคุณยายส่อง พรหมโคตร ผู้สูงอายุติดเตียง คะแนน ADL รวมทั้งหมดเป็น 2 คะแนน เป็นกลุ่มที่ 3 กลุ่มติดเตียง ADL 0 ถึง 4 คะแนน คือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวันพื้นฐานได้ ต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นในการเคลื่อนย้าย การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน คะแนน TAI จัดเป็นกลุ่มที่มีปัญหาในการเคลื่อนที่ กลุ่ม I Immobilized จำแนกเป็นกลุ่ม I1 คือกลุ่มที่เคลื่อนที่ได้น้อยหรือว่าติดเตียง และมีปัญหาด้านการกินอาหารมาก สรุปการประเมิน ADL และ TAI คุณยายหัดมั่นวงศ์ ผู้สูงอายุติดบ้าน คะแนน ADL ได้รวมทั้งหมดเป็น 20 คะแนน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มติดสังคม มีคะแนน ADL 12 คะแนนขึ้นไป คือผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตนเองได้ และดำเนินชีวิตได้ในสังคมได้อย่างอิสระ สามารถทำกิจวัตรประจำวันพื้นฐาน และกิจวัตรประจำวันต่อเนื่องได้อย่างดี เป็นผู้ที่มีสุขภาพทั่วไปที่ดี คะแนน TAI จัดเป็นกลุ่มที่ก้ำกึ่ง กลุ่ม B Border จำแนกเป็นกลุ่ม B5 คือกลุ่มที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการกินและการขับถ่ายน้อย